สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Moss Biker Thailand นะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผมจะเที่ยงแล้ว วันนี้ก็เป็นวัน พิเศษวันหนึ่งนะครับเป็นวันเกิดของเรานะครับผม เป็นวันเกิดของผมเองก็จะไปหาทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาสักหน่อยเดี๋ยวจะไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับนะครับผมก็จะถือโอกาส ถ่ายคลิปด้วยเนาะถือโอกาสทำคลิปด้วยนะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปตั้งสองสัปดาห์กว่าแล้ว เราจะเดินทางไปวัดหลวงพ่อโตนะครับคนน่าจะเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขี่รถชิวๆเนาะไม่ไม่รีบ เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงไปก็จะไป เชิงเทรานะครับผมบางปะกงตรงไป ตอนนี้เราก็เลี้ยวซ้ายมา เส้นตำรุคลองเก้านะครับ แล้วเราก็จะยิงยาวเลย วันนี้เราก็ไปคนเดียวนะครับผม เดี๋ยวรีบไปรีบกลับเนาะ รีบไปรีบกลับไปคนเดียวชิวๆนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะ ตอนนี้ก็กำลังจะถึงสี่แยกนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ ติดไฟแดงเนาะ ตอนนี้ก็ไฟแดงนะครับรอไฟแดงไป ไฟแดงอีกเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าวินาทีนะครับผม ไปไปกัน เดี๋ยวเราจะชิดซ้ายไว้ก่อนเนาะ เพราะว่า วัดหลวงพ่อโตอยู่ทางซ้ายนะครับผม อยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะ เราไม่รู้ว่าซอยไหนนะครับ รถโคตรเยอะเลยเพื่อนๆ วันหยุดเนาะวันหยุด วันหยุดรถโคตรเยอะเลย วัดหลวงพ่อโตก็จะอยู่ข้างหลังนี่แหละ ข้างหลังบิ๊กซีบางพีนี่แหละ เนี่ยเราจะเข้าซอยนี้นะ ก็จะมีป้ายนะครับผม วัดบางพีใหญ่ในเนาะ ชื่อว่าวัดบางพีใหญ่ในมีป้ายเนาะ ถึงแล้ว ลงสะพานไปก็ถึงแล้ว เนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือเรา รถโคตรเยอะเลย รถติดเลยนะ รถติดทางเข้า ทางเข้ารถติดเลย เนี่ยทางเข้าทางนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปจอดมอเตอร์ไซค์กัน โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปหาซื้อปลาก่อนเนาะ ซื้อปลาไปปล่อย ตอนนี้เราก็จะไปดูตลาดนะครับผม ตลาดแล้วก็อยู่ข้างหน้านู่น ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นน้ำนะครับผม เป็นคลองน้ำเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาดูปลาดูหอยดูอะไรแถวนู้นแหละ จะมีขายอยู่นะครับผม จุดนี้ซื้อหอยซื้ออะไรได้
ปล่อยหอยปล่อยปลาให้อาหารปลา
มีปลาไหลนะครับผม ปลาไหล ครับผม ตัวละยี่สิบใช่ไหม ปลาไหลสิบสองตัวครับ
ได้จ้า
ตัวเท่าไหร่ยี่สิบใช่ไหม
ตัวละยี่สิบจ้า ตลาดเกาะ
ครับ
ถ่ายรูปจุดเช็คอินปล่อยหอยปล่อยปลาให้อาหารปลา
ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับนะครับ เราก็ได้ปล่อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ วันนี้เราก็ตั้งใจจะมาปล่อยปลาไหลโดยเฉพาะนะครับ เราก็ปล่อยไปแล้ว สิบสอง ตัว ปล่อยแล้วก็สบายใจนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัดผมนะครับ ตัดผมฟรีเนาะ ช่างตัดผมเยอะมากเลยแถวนี้ เขาจะมาทำบุญนะครับผม ช่างตัดผม มาทำบุญตัดผมฟรี เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับผม ถ้าใครอยากมาตัดผมฟรีนี้ วัดหลวงพ่อโตเนาะ วัดหลวงพ่อโตมาได้เลยนะครับผม โอเคเพื่อนๆ เราก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่เนาะ คลิปต่อไป สวัสดีครับผม